สวัสดีครับผมบอยนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวแก้ว ทำความเย็นในรถยนต์ไปนะสำหรับผมมันยังไม่ตอบโจทย์นะครับคือมันได้แค่รักษาอุณหภูมิความเย็นหรือความร้อนที่มีเดิมอยู่แล้วนะครับไม่สามารถที่จะทำให้มันแบบเฮ้ยร้อนเพิ่มขึ้นได้หรือว่าเย็นเพิ่มขึ้นได้สักเท่าไหร่ก็ไม่ได้ต่างกันกับช่องแอร์ที่ผมบอกไปใครยังไม่ได้ดูลองย้อนกลับไปดูนะครับส่วนวันนี้ ผมไปหามาจนเจอ ตู้เย็น ตู้เย็นจริงๆเลยเป็นตู้เย็นเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาโฆษณาไว้ว่ายังไงบ้างนะ ตัวนี้คือตู้เย็นติดรถยนต์ขนาด เจ็ดจุดห้า ลิตร เออแช่น้ำดื่มได้หกขวดสบายเหมาะสำหรับแช่เครื่องดื่มต่างๆอาหารสดทำความเย็นได้ถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาทำความร้อนได้ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ องศานะครับแล้วมีสายสะพายให้สะดวกในการแคมปิ้งใช้งานง่ายเพียงเสียบไฟในรถยนต์เรามาลองทดลองกันดีกว่าว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมคราวที่แล้วเขาบอกว่าผมเสียบไว้แป๊บเดียวสิบห้านาทีมันไม่เพียงพอต่อการที่จะทำความเย็นนะครับวันนี้จัดไปยาวๆหนึ่งชั่วโมงเต็มๆแล้วมารอดูกันว่ามันจะเย็นไหมเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็อยากเห็นแล้วข้างในมันจะเป็นยังไงนะเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับโอ้ก็ดูแน่นหนาดีนะครับ โอ้ ใหญ่โตอลังการข้างในก็จะไม่มีอะไรแล้วนะปล่อยทิ้งไป โดยรวมๆก็ดูโอเคนะครับคือตรงหัวเนี่ยก็จะมีที่แบบ วางแก้วได้วางขวดได้นะ มาดูข้างใน เปิดยังไง แค่ดึงอ๋อมันจะแค่เปิดออกเฉยๆนะครับ ก็จะมี วิธีการใช้ โชว์อย่างเช่นทำไมเต้นโตใจต้มในได้อ่านไม่ออกนะครับช่างมัน แล้วก็จะมีที่เสียบใช้ในรถยนต์ มีสายสะพายแต่ประเด็นสำคัญคือเราอยากจะรู้ว่ามันเย็นไหม มันจะเย็นพอไหมผมก็เลย ซื้อน้ำ ซื้ออะไรที่แบบเวลาเราขับรถอะแล้วเราจะ ต้องกินนะน้ำเปล่า ไม่ใช่เขาบอกว่าใส่ได้หกขวด แต่ผมซื้อมาขวดเดียวผมจะลองไง นี่หนึ่งขวดเอาวางไว้ตรงนี้ อันนี้อีกหนึ่งขวด สองขวด เออก็ใส่ได้แล้วหกขวดใส่ได้ใส่ได้ นม โค้ก เอ็ม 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 เฉยๆนี่นะครับโยเกิร์ตเวลาหิวกลางทางนะแช่มันเข้าไป วิตามินซีเพื่อความสดชื่น <laughs> นมอีกสักกล่อง โอ้ โอเค ใส่ได้หมดทุกอย่างที่เรามี นี่ เห็นไหม คือขนาดก็ใหญ่จุใจดีนะครับเหมาะเหมาะสำหรับไปใช้แบบแคมปิ้งได้เออ แต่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 เราไม่ได้ว่าซื้อมาใส่ของนะ เราจะซื้อมาเพื่อ จะให้มันทำความเย็นเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบความเย็นกันนะครับคราวนี้ผมจะเสียบไว้แบบหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับว่า มันจะเย็นไหม นี่ตัวนี้นะครับมันเป็นฮอตอยู่นะครับเราต้องปรับเป็นคูลก่อนนะ อ่าปรับไปเป็นคูลให้เขาทำความเย็นเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แบบนี้นะครับหนึ่งชั่วโมง แล้วมาดูกันถ้าทิ้งไว้นานขนาดหนึ่งชั่วโมงแล้วนะแล้วมันยังไม่เย็นนะครับผมว่าผมไม่หาละเรื่องที่แบบจะซื้อตู้เย็นเอาไว้ในรถยนต์เครื่องทำความเย็นหรืออะไรนะผมไปแวะซื้อกล่องโฟมเอาน้ำแข็งใส่ไปเลยดีกว่าจบง่ายดี แต่อันนี้ผมจะให้โอกาสนี้ก่อน เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เอาเย็นๆนะลูก โอเคครับก็ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงก็ออกไปกินข้าวไปทำคลิปไปอะไรต่ออะไรมากมายนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเย็นไหมนี่ไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรเลยครับคือประมาณว่า สมมุติว่าเราขับรถไปต่างจังหวัดเลยนะหนึ่งชั่วโมงเราเสียบไว้เอาวางไว้เบาะหลังตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วหนึ่งชั่วโมง เราจะลองเปิดแล้วเราจะดูกันนะครับว่ามันจะเย็นหรือเปล่านะ เฮ้ย ดูดี เออ คือ เย็นอะเย็นเลยครับเย็นเย็นตู้เย็นเลยนะครับ เราจะเริ่มจากขวดแก้วก่อนเพราะคราวที่แล้วเราก็เทสขวดแก้วไปนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าขวดมันหนามันอะไรอันนี้ความหนาพอกันเลยเดี๋ยวเราจะลองเทสว่าเย็นหรือเปล่า จะเปิดกินกันเลยนะ มัน ขวดมันเย็น หนึ่งชั่วโมงนะครับอย่าลืมว่านี่หนึ่งชั่วโมงขวดเย็นเย็นดีเลยครับขวดอะแต่ข้างใน ข้างในก็ ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่ถือว่า จะเย็นมากนะ เอาอะไรอีกวันนี้มีครบ มีครบทุกขวดเลยนะครับขวดพลาสติกไหม ลองขวดพลาสติกอ่ะกับน้ำเปล่าดู ข้างล่างเย็นข้างล่างเย็นดีแต่ข้างบนไม่ค่อยเย็น เออ ลองน้ำเปล่า หรือว่าผมยังต้องดื่มถึงข้างล่างเหรอน้ำเปล่าเนี่ยไม่เย็นนะครับขวดข้างนอกข้างล่างแค่ตรงตูดอะเย็นนะครับแต่ข้างบนไม่เย็นนะ น้ำเปล่าก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เอาอะไรอีกครับกระป๋องไหมกระป๋องแคนนะ เออกระป๋องกระป๋องคราวที่แล้วก็มีคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ใช้กระป๋องไม่อะไรคือข้างกล่องเขาเขียนไว้เลยนะครับว่าห้ามห้ามวางกระป๋องอะไรแบบนี้ที่ยังไม่ได้เปิดนะครับแต่ตัวเนี้ยวางได้เขาไม่มีอะไรเตือนนะครับผมก็เลยเอาใส่เข้าไป ลองดูกระป๋อง มันก็ยังไม่ค่อยเย็นนะครับไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะตัวทำความเย็นผมว่ามัน มันจะทำความเย็นด้านล่างอย่างเดียวนะครับคือตรงตูดอะ แต่ข้างบนอะข้างๆอะไรพวกนี้ มันจะมันจะไม่เย็นนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราแช่ครับมันจะเย็นตรงตูดเนี่ยจะเย็นมากมากไหมก็ไม่มากเท่าไหร่คือมันก็จะเย็นตรงตูดนะครับแต่ข้างในมันก็จะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ ก็ โดยรวมๆก็พกพาง่ายแต่ถามว่าถ้าจะไปคาดหวังกับความเย็นแบบตู้เย็นนะครับอย่างที่เขาโฆษณานะผมว่าไม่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 น่าถึงขนาดตู้เย็นนะก็ กล่องโฟม กล่องโฟมซื้อน้ำแข็งเอา จบ ก็หมดแล้วสำหรับการรีวิวครั้งนี้ผมจะไม่หาตู้เย็นที่ใช้ในรถอีกแล้วหรือใครมีตู้เย็นที่สามารถใช้ในรถได้ดีๆเย็นๆมาแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแต่ผมคงหันกลับไปใช้กล่องโฟมแล้วก็ใส่น้ำแข็ง ก็มันก็น่าจะโอเคครับเย็นดีแต่อย่างนี้มัน ไม่ค่อยเย็นอ่ะก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตู้เย็นติดรถยนต์นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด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 อะไรก็ได้นะครับที่คุณอยากจะกดนะครับแล้วรอดูกันคลิปหน้าต่อไปเราจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูกันอีก